ครับ
ว้าย งูไอ้เว็บนี่
เอ้ย
เหี้ย แม่งตกใจหมด
ไอ้สัตว์เอ้ย กูก็กระโดดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยงู ไอ้สัตว์เอ้ย มาเป็นลูกตุ๊ดเลยเหี้ยเอ้ย
เหี้ยงู เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงระวังด้วยไอ้สัตว์
ว้าเนี่ยงู
ไอ้เหี้ยงู งู ไปยังอ่ะ เอาใกล้ๆ เอา เฮ้ย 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 ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว นี่ ไปแล้ว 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 ไปใกล้ว่าไปฉกกู งูไปนู่นแล้ว ไอ้เหี้ยไหลเลื้อยไปนู่นเลย
เห็นก็ได้
เห็นดิ ไหลไปนู่นแล้ว ไปเร็ว เอากลัว
ซูมก็ได้ กล้องซูมได้
ขึ้นเนี่ย ขึ้นไปแล้วเนี่ย มึงเห็นไหม
ซูมดิ ซูมดิ
มันข้ามบ้านไปนู่นแล้ว ซูมไป เหี้ย มึงดูดิ ข้ามไปนู่นแล้ว สัตว์
กูบอกเว้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้